จ้าหน้าที่เขามากดเครื่องให้แล้ว แล้วแบบมันก็มีถ่ายด้วยนะ มันมีถ่ายหน้าจอเหมือนแบบเหมือนสแกนหน้าเลยอะแล้วก็ปริ้นบัตรคิวมาให้โคตรไฮเทคเลย เฟี้ยวจัดเลยอะ บริการดีอยู่ผมว่าเออแต่ประเด็นคือผมผมก็ดีใจเขาบอกเฮ้ยมาแปดโมงนะผมก็นอนรอบนรถ ผมก็เฮ้ยเจ็ดโมงครึ่งแล้วเดินไปดีกว่า เขาก็วัดความดันนะประเด็นคือมันต้องวัดความดันวัดน้ำหนักด้วยซึ่งผมมาทีหลังเขาก็บอกเอ้าไปไหนมาคิวที่หนึ่งอ่ะเรียกตั้งนานแล้วผมเอ้า
อืม
เขาบอกให้มาแปดโมงครับนี่ผมมาเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ยเขาเรียกตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วผมก็อ้าวชิบหายละแต่ผมก็เลยยื่น คิวที่หนึ่งครับ คุณพยาบาลเขาก็เลยอ้าวเหรออ่ะโอเคมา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 ได้รัดคิวเลยเพราะว่าเราคิวแรก <laughs> ก็ตรวจตรวจน้ำหนักอะไรเฉยๆก็โอ้ยโชคดีไปเว้ยที่แบบไม่ได้มา late น่าเกลียดเพราะว่าตอนนั้นคนที่หกถึงคนที่สิบมั้งเขาเรียกแบบมาชั่งน้ำหนักอะไรผมก็เลยโอโอเค ยังแบบไม่น่าเกลียดไงแซงคิวนิดเดียวเพราะว่าเราก็คิวที่หนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอผมก็นั่งรอเฮ้ยปกติเขาเข้าเวลาก็แปดโมงครึ่งว่าเวลาราชการอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวเขาก็คงมาแหละหรืออาจจะ late เก้าโมงก็ได้แหละเพราะว่าแบบหมอเขาไม่ได้มาช้าหรอกเขาไปตรวจคนไข้บนตึกก่อนเนาะแล้วพอเสร็จทั้งหมดแล้วอ่ะ เขาถึงลงมาตรวจทั่วไปหมอมาจริงเก้าโมงสี่สิบห้าผมแบบกุมขมับเลยอ่ะแล้วผมแบบไม่ได้ลางานด้วยอ่ะอุตส่าห์ไปเอาคิวที่หนึ่ง
อืม
ตึ๊บเลยอ่ะฮะ เฮ้ยทำไมเก้าโมงแล้วเขาก็ เฮ้ยไม่มาทำงานเหรอเอ้ยเดี๋ยวมาไปธุระแป๊บนึงฮะ โอ้โหย หมอดีนะผมคิวแรกไงแล้วแบบตรวจแป๊บเดียวอะตรวจแบบห้านาทีแล้วก็กลับ มาทำงานสิบโมงก็เลยแบบโอ้ยไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เว้ย ขำเลยแบบคือเราก็ไม่ได้โทษหมอแหละเข้าใจอยู่ว่าแบบผู้ป่วยมันเยอะอะเนาะ ก็เลยแบบโอ้โหย
ใช่ไหมใช่ไหม หมอหมอพักเที่ยงเข้าเกือบบ่ายสองเลยนะ
ใช่แล้วแบบแล้วเราเราไม่ได้โทษหมอว่าหมอช้าเราเรารู้ว่าเหตุผลแล้วว่าทำไมเขามาช้าอะไรเงี้ย จบบนนะครับจบบนนะปามันอะ ก็เลยแบบ ก็เลยทำได้แค่รออะคือรู้แล้วว่ายังไงหมอก็ late ผมรู้เลยว่าหมอไม่มาแปดโมงหรือแปดโมงครึ่งแน่นอนอะ แต่แบบมันทำอะไรไม่ได้อะจะดุหมอก็ไม่ได้แล้วหมอผู้หญิงน่ารักน่ารัก <laughs> หมอน่ารักน่ารักคนจีนอะแบบ
อ๋อ
ขาวจั๊วะอาหมวยเลยอะ
อ๋อที่ดุ ที่ดุไม่ได้นี่หมอน่ารักใช่ไหม
<laughs> อันนั้นเหตุผลข้อที่สอง
ที่ดุไม่ได้นี่หมอน่ารักใช่ไหม
ผมนี่แบบโหใจสั่นเลยอะแล้วแล้วผมไปตรวจภายในไง <laughs> แล้วผมไปตรวจภายในแล้วผมแบบมันต้องถอดกางเกงอะผมเขินที่ผายเลย หมอก็หน้านิ่งมากเลยนะผมเขินทั้งวันเลยเดินกลับจากบ้านมายันเย็นก็ยังเขินอยู่เลย หมอสวยไม่ได้หรอกผมนึกว่าผมจะได้ตอดหมอผู้ชาย สวัสดีครับขอบคุณของขวัญยี่สิบดอกกุหลาบด้วยนะจากเอ้าคุณน้ำเหรอผมนึกว่านอนแล้ว
อ๋อหมอหมอตรวจ หมอตรวจผู้ชายชอบเป็นผู้หญิงนะแต่พอหมอทำคลอดเป็นผู้ชายนะ
ผมก็นึกว่าผมจะได้ตรวจกับผู้ชายแล้วก็เออมันก็มีหลายห้องว่าปกติมันจะมีแบบสามสี่ห้องอะไรเงี้ยหมอและหมอมาไม่พร้อมกันไงหมอคนแรกที่มาด้านเป็นหมอผู้หญิงแล้วผมคิวแรกไงก็เลยได้ตรวจอ้ายเกือบไม่ได้ คุณน้ำได้ยินปะเนี่ยไม่ได้ยินใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องเขินหมอเห็นไม่ได้ปกติใช่เอ้ยแต่แต่ผมเขินตรงคุณน้ำได้ยินเนี่ยแหละ <laughs> คือเขาก็หน้านิ่งนะคือผมมาเขินใน
เพื่อนผม
คือผมมาเขินในใจแหละแต่ผมก็เก็บทรงไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออถอดกางเกงให้หมอดูหน่อยค่ะแบบเออตรวจอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วก็ใจแข็งสู้อยู่อะ
เพื่อนผมมัน
แต่หมอนี่แบบหมอเขาก็ใจแข็งสู้อะหมอเขาก็หน้านิ่งๆอะนะ
โดนมาโดนกิน
ไม่มีแบบไม่มียักคิ้วไม่มีอะไรหมอแบบเรื่องธรรมดาของเขาอะ คือเขาอาจจะแบบ เห็นเลือดเห็นอะไรเยอะกว่านี้เขาเฉยๆแต่ผมก็แบบหมอก็สวยเกินกูก็เขินดิถ้าหมอที่แบบมีอายุขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เขินหรอกอันนี้ผมให้เลยหมอก็ ไม่เกินสามสิบอะดีไม่ดีอายุน้อยกว่าผมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยยิ่งเขินเข้าไปใหญ่เลยอะ สวยสวย สวยแบบคนจีนอะขาวๆคนจีนแบบโอ้ยหมอสาวจังเลยอะไรเงี้ย นี่แน่ นี่แน่ ผมเหงาอะเนี่ยเล่าให้ฟังผมเหงา พอดีไม่มีใครคุยด้วย <laughs> หมาผมก็หลับไปแล้วเนี่ยหมาผมนอนหน้าพัดลมด้วยเนี่ยแย่งพัดลมผมไปด้วย ผมไม่มีคนคุยด้วย ชาววันนี้สวัสดีครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับยี่สิบดอกกุหลาบจากคุณน้ำด้วยนะครับผมโอ้ยครบเป้าหมายเลย บนโดนบนโดน
นี่
อุ้ย jungle เราตึงมือจังวะเนี่ยเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะผมจับภาพอยู่
นี่แล้วป่าผม
โอ้ไอกิจไอกิจ
ใช่ไหมใช่ไหมผมอยู่ล่างเนี่ยผมไม่ได้
ไอกิจเล่นซูก้า
ผมไม่ได้ช่วยเลย
จบเกมนี้นอนละโอเคครับผม
ผมไม่ได้ช่วยไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรเลย
ขอบคุณนะคะคุณนะเดี๋ยวผมก็พักแล้วเหมือนกันครับเนี่ยตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วเหมือนกันพรุ่งนี้ยายผมมีนัดตรวจสุขภาพผมก็จะพายายไปแต่เช้า คือผมมาดิวกับยายไปแล้วว่ายายเราต้องเอาคิวที่หนึ่งให้ได้เลยนะ คือเขาอะไปแบบ ไปแยบคิวที่หนึ่งมาแล้วตีห้าสิบห้านาทีได้คิวยี่สิบเอ็ดเลยพรุ่งนี้เราต้องไปถึงก่อนตีห้าให้ได้เราจะเอาคิวที่หนึ่ง ผมก็ไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้หมอก็นัดแล้วเนี่ยหมอนัดอาทิตย์หน้า ก็คือเมื่อวานก็คือวันนี้แหละที่จริงวันนี้ผมต้องไปแต่ว่า ผมรอไปทีเดียวพร้อมยายดีกว่าอะไรเงี้ยหมอนัดตรวจสุขภาพวันนี้แหละไปเช็คอาการนี่ไง execute ก็หวังว่าจะได้หมอคนใหม่อะนะ
ล่าง
ผมไม่เจอหมอเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครดูเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าพรุ่งนี้ผมจะเจอหมอคนไหน <laughs> ไปตรวจสุขภาพน่าจะได้ถอดอีกกับพวกเนี้ย ลุ้นลุ้นหน้างานอีกทีว่าจะเจอหมอคนเดิมไหมถ้าเจอหมอคนเดิมนี่ฮาน่าดูเลยนะแบบเอ๊ะกูเจอคนเดิมเหรอวะเนี่ย ก็มาดิครับไอ้เต้าน้ำแข็งเอ้ยเกือบได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมว่ายังต้นเกมอยู่ นาคอสเข้าหลังนาคอสเข้าหลัง วิ่งเข้ากลางอยู่ได้นะนาคอสอะนาคอสอะเอ้ย นาคอสตายแล้วกลางเข้ากลางเข้ายัดนะยัดนะยัดนะยัดกลางนะ
เขาดู เขาดูเขาดูสนุกกันเนาะทำไมผมแบบเหงาอยู่คนเดียว
เออ ผมผมฝอยไปด้วยเอาผมเอาคิดดูผมลืมออกของซับอะผมออกแค่หินชิ้นแรกอะ <laughs> โคตรถ่วงทีมเลยแล้วสิบเอ็ดศูนย์อะนะ อ่าไอ้นั่นแบกจัดเลยอะ jungle น่ะ
ดูอะฟอร์ม
อาอาเธอร์เลวินแบกจัดเลย
jungle มาฟ้ามา
jungle เล่นคนเดียวไม่เอาอะไรแล้ว
มามาคิวอยู่
มีล้างมีล้างล้างแล้วล้างแล้วเอ้ยกดล้างไม่โดน
เลน jungle มาคิวอยู่เลนผมมาสามคิวแล้วผมไม่ได้ช่วยเลยคิดดู
บูมันบูมันบูมันซ้อนนาคอสซ้อนนาคอสอยู่ แทงช่วยอยู่แทงช่วยอยู่ เอาผมผมเอา execute มาเนี่ยเอามาผิดปกติผมจะเอา heal มา อันนี้เป็นเซต offlane มั้งเนี่ย เอ้าตายอีกแล้วอ่ะไม่กล้าให้เล่นเลย ไม่ให้เพื่อนเล่นเลยนี่ไงเข้าหลังเลยเนี่ย คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า เอาคลิปล่างเล่นคลิปล่าง กลางน่าจะเล่นยากอ่ะเนี่ย ล่างนะล่างนะย้อนลงล่างหน่อยครับผมย้อนลงล่างหน่อย ผมซ้อนล่างให้ คลิปล่างเข้าแล้วคลิปล่างเข้าแล้วยัดหน้าไป ค้ำอยู่ค้ำอยู่โอ้ยตีป้อมป้อมตีไม่ใช่ตีป้อมป้อมตีผม อาจจะเจอคนใหม่ค่ะ <laughs> ผมก็ภาวนาอย่างนั้นครับคือผมว่าผมทราบว่ามันมีหมอหลายท่านแต่ว่าเดี๋ยวผมมาเดาว่า หมอหมอที่ผมเจออาจจะเป็นหมอที่แบบ
แต่อยาก
เขาเรียกว่าอายุน้อยอะคือหมายถึงว่า
แต่อยากไปเจอคนนั้นก็บอกมา
หมายถึงว่า แรง
แต่อยากไปเจอคนนั้นก็บอกมา
แรงน้อยสุดอะอืม อาจจะแบบคุณวุฒิน้อยที่สุดอะอายุน้อยแล้วแบบอาจจะแบบภาระงานน้อยที่สุดอะไรเงี้ย หมอผู้ใหญ่เขาจะเป็นหมอแบบชั้นผู้ใหญ่เนาะเขาอาจจะแบบไปตรวจหมอแบบไปตรวจอาการคนที่แบบผ่าตัดหรืออาการหนักก็ได้อะไรเงี้ย งานที่มันเบาเช่นแบบตรวจสุขภาพ คนทั่วไปอะไรเงี้ยอาจจะให้หมอที่แบบ วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอะไรหมอใหม่อะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะเจอหมอแบบหมอที่เป็นวัยรุ่นแบบไม่แก่เยอะหน่อยอะไรเงี้ยเดาๆอ่ะนะ เพราะทุกครั้งที่ผมไปอ่ะคือส่วนมากผมจะตรวจแบบหกเดือนครั้งอะไรเงี้ยโรคประจำตัวผมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าก็เจอแต่หมอผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะดุดุผมหน่อยเจอหมอผู้หญิงก็จะเป็นหมอผู้หญิงที่แบบดูมีอายุอ่ะดูรู้เลยว่าแบบสามสิบห้าบวกอ่ะ ดูแบบดูมีอายุหน่อยอ่ะถึงเขาอาจจะไม่อายุไม่เยอะนะแต่ว่า
อืม
ความเป็นหมอนะมันดูแบบดูมีอายุอ่ะดูภูมิฐานอ่ะ หมออานาคอสอยู่บนอยู่ล่างอยู่ล่างนี่แหละ เอ้ยนาคอสมันโยกใส่ผมอ่ะมหาเทพราฟาเอล มันกล้าลำใส่ผมแล้วเนี่ย แล้วใจอยากเจอหมอแบบไหน <laughs> อยากเจอหมอผู้ชายครับมันแบบ มันถอดให้ดูอ่ะมันก็ต้องอยากเจอหมอผู้ชายแหละคือผมก็ไม่ได้เขินหมอผู้หญิงขนาดนั้นนะก็เจอได้แหละใครก็ได้แหละ แค่แบบว่าเออถ้าเจอหมอผู้ชายจะแบบแมนๆคุยกันอะไรเงี้ยเอ้ยหมอครับอันนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอะ มีล้างอยู่มีล้างอยู่ ไม่มีคลิปไม่มีคลิปคลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้าผมแทงป้อมนะ
ไม่เอานะไม่เอานะไปวัดกับหมอไม่เอานะ
นี่แหละ <laughs> เขาไม่เอาผม
ของหมอมีแค่นี้เองเหรอครับอย่างนี้ไม่เอานะ
<laughs> ล้างแล้วล้างแล้ว เอ้ยแบนไม่เข้าเว้ยจะ execute ยัดสักหน่อย คลิปไอ้ป้อมเข้าคลิปอยู่ตีป้อมโชว์เลยนี่นะ นี่นะ
เนี่ย
ไม่เอาอะไรแล้วตีแต่ป้อม
ถลุงยันป้อมมาบอกเลย
<laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรผมว่า สกอร์รวมผมน่าจะได้สักสามหรือสี่อะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วผมออกของแล้วเบ็ดคือไอคนที่ทำอ่ะน่าจะเป็น jungle น่ะเล่นอยู่คนเดียวเลยเว้ย คือทีมไม่ได้ทำอะไรเลย
jungle จะทำจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ jungle นะ
ชินกรสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะตอนดึกนะครับผมใครไม่นอนทักทายกันได้นะครับผมยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับผมจากคุณ